สวัสดีค่ะ อยู่อำเภอพังโคนค่ะ อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะคะ อำเภอนี้เป็นทางผ่านค่ะ ไปจังหวัดอุดรธานีค่ะ ไปทางหน้าก็จะเป็นอำเภอ สว่างแดนดินค่ะ เป็นอำเภอใหญ่นะคะ ของจังหวัดสกลนครค่ะ ประชากรเยอะรองจากอำเภอเมืองนะคะ อำเภอพังโคน ก็เป็นอำเภอใหญ่คือกันค่ะ มีหอดโกบนเห่าเห็นปะ เป็นเส้นกลางก็คือเป็นถนนหลักเลยที่จะไปอุดรหลักเขาสิพาหลักความเจริญกสิมาหลายค่ะอำเภอนี้ค่ะ เห็นว่าทางประมาณทางสองสี่เลนห้าเลนหกเลนหลายค่ะค่ะ ตรงไปทางหน้าก็เป็นเมืองอำเภอเมืองเอเป็นเมืองพังโคนนะคะ เป็นเมืองพังโคนค่ะ น้องหญิงกะ ถ่ายวิดีโอวิดีโอให้มึงนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ถนนได้หลาย ผู้ใดก็อยากเฮ็ดถนนนะคะ ตะวันตกดินอยู่ฝั่งข้างหน้านะคะบางคนจะบอกเข้าใจเอ้า ตะวันตกดินปกติอยู่ฝั่งซ้ายมันแล้วแต่ทิศทางหม่องค่ะ มันแล้วแต่หม่องหรือทิศทางค่ะเพิ่นเฮ็ดถนนกสิรถกสิติดในช่วงนี้เพราะว่าหยังมันเป็นข้างหน้าเป็นทางแคบแล้วก็เป็นสี่แยกไฟแดงค่ะ สี่แยกไฟแดงข้างหน้านะคะถ้าไปฝั่งขวาก็สิไปเอ่อคำตะกาหรืออำเภอ วานอนนิวาสนะคะ หันไปฝั่งซ้ายวานิชภูมิค่ะ ตรงไปกับไปเอ่อ สว่างแดนดินค่ะแล้วก็ไปอุดรค่ะ อุดรแล้วก็ทะลุไปหนองคายได้นะคะเส้นนี้ แล้วก็สีกรจังหวัดอุดรอำเภอหนองหานนะคะของอุดรธานีค่ะ จากนี้ไปอำเอ่อไปวานิชภูมิอยู่ที่เก่า อยู่ที่สิบเจ็ดกิโลนะคะ หันไปอำเภอวานอนนิวาสฝั่งขวามือกับอยู่ที่ยี่สิบแปดกิโลค่ะ ไปหนองหานเจ็ดสิบสองไปอุดรร้อยเจ็ดนะคะ คำนวณเอาเดอร์ ตลาดอยู่ฝั่งใด ตลาดอยู่นี่ล่ะค่ะอยู่กลางเลยแล้วก็ออกซ้ายออกขวาจังหน่อย กับบอปันไดค่ะ เลยไฟแดงก็จะเป็นศูนย์ราชการเพิ่นก็สิมีโรงพยาบาลมีไปรษณีย์อยู่ฝั่งขวา แล้วก็สิมี ที่ว่าการอำเภอพังโคลนฝั่งซ้ายมันก็จะเป็นบิ๊กซีนะคะ บิ๊กซีแล้วก็มีปั๊มน้ำมันปตทแล้วก็มีโฮมช็อปแล้วก็ตรงไป นิดนึงก็จะไป อำเภอสว่างแดนดินคืออำเภอใหญ่ที่สุดของ จังหวัดสกลนครค่ะ ย้อนแสงในนะคะกล้องกระสิ ย้อนแสงในนะคะ พอไฟแดงนี่สิด้นเติบเพราะว่ายังก็ที่ถนนค่ะฝั่งพุ่นไปบ่ได้ค่ะถนนก็จะเดินแรงแค่ เลนเดียวค่ะ ไปกลับ รถติดหลายคนก็กลับรถคืนเห็นบ่ เฮาก็สิกลับขึ้นบ่ได้ค่ะเพราะเฮาไปสิไปสว่างแดนดินค่ะ ไฟแดงเมื่อกี้เนี่ยก็ไฟแดงอีกแล้วจ้า โอ้โหอันนี้ก็จะเป็นเอ่อ ฝั่งเมืองของอำเภอพังโคนนะคะ นี่ละเมืองอำเภอพังโคนค่ะมีเสียบไฟแดงเดียวค่ะตรงนี้ค่ะ โรงแรมไอโรงเรียนพังโคนกับเลี้ยวขวาค่ะไฟแดงตรงนี้แต่ว่ากสิศาเนี่ยเพราะว่า ถนนหน่อยค่ะเขาเฮ็ดถนนใหม่ค่ะ ร้านค้ากสิ ขายของยากแน่ค่ะเขาทยอยเฮ็ดไปฟังผุนมาแล้วเสร็จแล้วก็ไม่เฮ็ดฟังนี่ต่อค่ะ นี่นะคะเคยถนนนะคะ นี่สิไทยเมือง นี่เขาทำถนนหนทาง ก็เลยปิดการจราจรฝั่งหนึ่งเอาฝั่งหนึ่งนะคะ สลาดปูนมาจัก อุดเข้าไป ว้ายไม่ทันเจอ ไฟเขียวแล้วไม่ทันเลยค่ะ โอ้โหไฟแดงนานเลยทีเนี้ย นี่ละจ้าไฟแดงหน้าละจ้า ฟังผลแล้วละไปบงหัวนะคะ แต่ฟังนี่เพ่นแล้ว ด้นเติบค่ะ เนี่ยอันนี้จะย้อนแสงเพราะว่าพระอาทิตย์ตกทั้งผุนค่ะ ทางไปทางอุดรนะคะพระอาทิตย์ตกนี่ก็เขาทำถนนเห็นไหมคะ ฟังที่พี่ก็สิไปเอออำเภอ วานอนนิวาส ฟังท่านี่ก็ ไปอำเภอวาริชภูมินี่เขาเรียกว่าแยกพังโคนว้าวออกมาจากไฟแดงล่ะค่ะ อันนี้คืออำเภอพังโคนนะคะ นี่ละผักสีเงาอันลาไปแล้วสีละค่ะ เออฝั่งซ้ายมือกระสีใกล้เริ่มใกล้เป็นหมองคูขนานนะคะ คู่ขนานก็จะเป็นศูนย์ราชการนะคะจะมี สถานีตำรวจ แมนบูจำบ่ได้ค่ะเมืองก็น่าว่ามีหมองใดแน่ หมู่แต่ว่ามีไปรษณีย์ที่ว่าการอำเภอโรงพยาบาลตลาดสดอยู่ฝั่งขวามือนะคะไอ้ฝั่งซ้ายมือจ้ะอยู่ทางนี้นะคะตลาดสด นี่ค่ะ แล้วก็เห็ดทางอ๋อมันนี่ลาดปูนนะคะเป็นทางธรรมดานะคะ มีตลาดสดอยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ อากาศฮ้อนฮ้อนค่ะวันนี้ อันนี้จะเป็นโลตัสหน่อยค่ะ โลตัสกรอเฟรชอยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะโลตัสนี่อาจจะ นี่เจอทางนี้ก็จะเป็นฝั่งไปรษณีย์นะคะ ฝั่งไปรษณีย์อำเภอพังโคนค่ะ เออสถานีตำรวจตำรวจก็อยู่นี่นะคะสถานีตำรวจที่ว่าการอำเภออยู่ฝั่งนี้นะคะ ทางออกค่ะแล้วก็เทศบาลค่ะ เทศบาลตำบลพังโคนค่ะ หลังจากนั้นก็เป็นโรงพยาบาลพังโคนนะคะ นี่ค่ะจะประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ อากาศร้อนค่ะถ้าคลิปเท่านี้ละจ้า เดี๋ยวค่อย เจอกัน นี่ คลิปหน้านะคะ อันนี้โรงพยาบาลโอ้เป็นเอาออกเป็นเอาปอันนี้ออก โรงพยาบาลโคนนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวด้านหน้าก็จะเป็นบิ๊กซีนะคะบิ๊กซี บิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์มีเมเจอร์ด้วยนะ โรงหนังเมเจอร์ด้วยนะคะ ที่พังโคนไปละค่ะเมื่อพังโคนละจ้ะเจอกันคลิปหน้าจ้า